สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ สิบแปด นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากที่ริมุรุแวะเวียนไปที่อาณาจักรของลูเมนัส จุดที่สามก็คืออาณาจักรของมิลิม ซากปรักหักพังของยูราซาเนียที่รู้จักกันเป็นอย่างดี สิ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่นั่นไม่ใช่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นอาคารยักษ์ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ริมุรุเคลื่อนย้ายไปยังบ้านตึกช่องที่พังทลายลงของเมืองเก่า และรอการต้อนรับ เนื่องจากริมุรุให้เกลโดล่วงหน้าไปก่อนแล้ว คนที่ริมุรุพามาด้วย จึงมีแค่กลุ่มของกาบิล คาเลลา และเอสพี มีกลุ่มสามคน ซึ่งประกอบไปด้วย คาคุชิน ซึเคโร ยาชิจิ ที่เป็นคนตามประจบกาบิล และยังมีคาซัตคุง ผู้เป็นหัวหน้าหน่วยของฮิริว ฝูงมังกรบินอีกด้วย ถึงริมุรุจะไม่รู้ว่า ผู้ช่วยบังคับบัญชาของกาบิลคือใครก็เถอะ แต่แน่นอนว่าที่เด่นๆคือสี่คนนี้ เหล่าฮิริวนั้น แม้ว่าจะเป็นช่วงก่อนศึกชี้ชะตากับคู่ต่อสู้ที่อันตราย ก็มีใบหน้าที่เปี่ยมโศก ดูเหมือนเหตุผลคือ ตอนนี้พวกเขาได้หยุดการฝึกซ้อมกับอัลติมา ได้ยินมาว่ามันโหดร้ายเกินไป จนตายไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง เพราะเป็นข้างในเขาวงกตก็เลยคร่ำครวญกันว่าถึงตายก็หยุดไม่ได้ มาลองคิดดูแล้ว เขาวงกตเนี่ยผิดกฎชะมัดเลย มันไม่ใช่การฝึกพิเศษที่ทำให้เกือบตาย แต่มันได้พิสูจน์ถึงขีดจำกัด โดยมีเงื่อนไขหลักคือ การตายต่างหากล่ะ เอาเถอะ เพราะอย่างนั้นเอง เลยดูเหมือนว่าพวกกาบิลจะพัฒนาความสามารถได้อย่างเห็นได้ชัดเจน เพราะเพียงแค่การวิวัฒนาการจนทำให้ปริมาณพลังงานเพิ่มขึ้น ก็ไม่อาจเรียกได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นจริงๆหรอก การใช้พลังดังกล่าวให้มีประสิทธิภาพต่างหาก ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นนักรบชั้นดี ถึงอย่างนั้นการทำเกินเหตุก็เป็นสิ่งต้องห้าม ริมุรุเองก็ไม่อยากฝึกพิเศษแบบนั้น เลยตั้งใจว่าจะบอกอัลติมาให้ทำแบบพอดีพอดี ด้วยเหตุนี้กองกำลังทั้งหมดหนึ่งร้อยนาย อันน้อยนิดจึงมารออยู่ตรงนี้ได้ประมาณสิบนาทีแล้ว ริมุรุได้บอกมิลิมว่าวันนี้จะไปหาด้วยจิตสื่อสารแล้ว แต่ไม่แน่ว่าเธออาจจะลืมหรือเปล่า ในระหว่างที่รอ คาเรลาก็เลยกล่าวว่า ไม่ช้าไปหน่อยเหรอ คาเรลาเองก็เริ่มอารมณ์เสีย จากนั้นกาบิลก็เลยพูดว่า เอาเถอะเอาเถอะท่านคาเลลา พวกเราเพิ่งมากันไม่ใช่หรือขอรับ มารอการต้อนรับด้วยความรู้สึกเปิดกว้าง เหมือนมาเที่ยวเล่นกันเถอะขอรับ เมื่อกาบิลได้กล่าวแบบนั้น ลูกน้องของคาเลลาก็เลยพูดว่า ท่านกาบิลอ่อนโยนจังเลยนะ รู้สึกเหมือนท่านคาเลลาจะใจร้อนเกินไปนะคะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคาเลล่าก็บอกว่า พูดอะไรนะ เอส พี เมื่อคาเลล่าได้ถามแบบนั้นข้ารับใช้ของเธอก็พูดว่า เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร เอส พี เองก็ไม่กล้าขัดเจ้านาย แค่สิบนาทีแต่ก็นานใช้ได้ ริมุรุเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เข้าใจความรู้สึกที่คาเลล่าหงุดหงิด แต่นั่นเป็นเพราะว่ายังหลงเหลือการรับรู้แบบคนญี่ปุ่น ยุคสมัยปัจจุบันที่ใช้ชีวิตด้วยการนับเวลาเป็นนาที ในโลกนี้ริมุรุจึงถือว่าเป็นคนประเภทใจร้อน ถึงโลกนี้จะมีแนวคิดเกี่ยวกับเวลา และมีนาฬิกาด้วยก็ตาม แต่อันที่ละเอียดเหมือนนาฬิกาข้อมือที่ใส่ตอนชาติก่อนนั้น ไม่ได้เป็นที่แพร่หลาย คนที่มีนาฬิกาพกพาค่อนข้างที่จะเถอะทะ คือบุคคลระดับขุนนาง หรือพ่อค้ารายใหญ่ เรื่องนั้นถือว่าเป็นสามัญสำนึกของโลกนี้ ดังนั้นในกรณีที่การนัดหมายมีความคลุมเครืออย่างช่วงบ่ายกว่าๆจะมีหลักการคือให้ผู้ถ่ายทอดคำสั่งรีบมารอ กรณีของในครั้งนี้เรียกได้ว่าความรับผิดชอบอยู่ที่ฝ่ายของมิลิมที่ละเลยเรื่องนั้น แต่ก็อาจจะมีการเข้าใจผิดเรื่องของเวลาและวันนัดพบก็ได้ การโกรธเพราะเรื่องนั้นจึงไม่สมกับเป็นผู้ใหญ่ ถึงคาเรลาจะเรียกร้องเรื่องนั้นไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นในจุดนี้ริมุรุจึงได้ออกไปยืนอยู่ด้านหน้า และกล่าวว่า อย่ารีบร้อนไปเลย ลองยืนยันกับมิลิมสักหน่อยนะ พอบอกอย่างนั้นแล้วริมุรุก็ลองจิตสื่อสารกับมิลิม ริมุรุพูดว่า อะมิลิม ฉันมาถึงแล้ว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงจุดนัดพบเลยนะ พอถามแบบนั้นมิลิมก็ตอบว่า หืม ละริมุรุเหรอ ข้ามัวยุ่งอยู่กับการบ้านอยู่ แต่ก็บอกมิดเลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดเรื่องเวลาก็ได้ เดี๋ยวข้าจะไปเตือนเขาให้หนักๆเอง อย่าเพิ่งโกรธกันเลยนะ เมื่อได้รับคำตอบจากมิลิม ริมุรุก็คิดในใจ เข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว ดูเหมือนว่ามิลิมจะยุ่งอยู่กับการบ้านที่คุณเฟยให้ เลยลืมถ่ายทอดคำสั่งข้อความของริมุรุฝากเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ริมุรุก็เลยกล่าวว่า เข้าใจแล้วล่ะ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เมื่อริมุรุได้บอกแบบนั้นมิลิมก็พูดว่า อืมอืม งานไว้เจอกันทีหลังนะ บางครั้งก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ริมุรุตัดเรื่องยุบยิ้มออกไป เดี๋ยวรอการต้อนรับพางปลอบโยนคาเรล่าต่อไป แต่กลับมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะหนึ่งในกลุ่มคนที่รุดเข้ามานั้น ได้เอ่ยคำพูดที่ฟังดูบ้าบอคอแตกนั่นเอง โอ้ ท่านคือ ท่านจอมารริมุรุสินะครับ ช่างดูองอาจผ่าเผยกว่าที่เคยได้ยินมา และน่าเกรงขามเป็นที่สุด จากีผู้นี้ยกย่องนับถือเลยล่ะครับ ผู้ที่เอ่ยเช่นนั้น จากีได้ก้มศีรษะให้กับกาบิลอย่างเคารพนอบน้อม ดูเหมือนว่าเผ่าพันธุ์ของจากีจะเป็นดาโกนิล เผ่าพันธุ์มนุษย์มังกร เขามีรูปร่างเป็นมนุษย์ต่างจากกาบิล และมีเขางอกออกมาจากขมับ ถึงจะตัวเตี้ย แต่ก็มีรูปร่างที่บึกบั่น และการเคลื่อนไหวกระฉับกระเฉง ส่วนเหล่ามนุษย์มารห้าคนที่เขาพามาด้วยนั้น นอกจากจะมีเผ่าพันธุ์ที่หลากหลายแล้ว ก็ไม่มีลักษณะเด่นที่ควรหยิบยกขึ้นมาเป็นพิเศษ จากีมีบาดแผลที่คาดว่าเพิ่งจะได้รับมาอยู่ทั่วทั้งร่างกาย ถึงริมุรุจะสงสัยเรื่องนั้นอยู่เล็กน้อย แต่จากีกลับดูร่าเริงแข็งแรง จึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สิ่งที่เป็นปัญหายิ่งกว่านั้นคือคำพูดของจากีนั่นแหละ ถึงริมุรุจะตกตะลึง แต่คนที่ตอบสนองด้วยความตกใจที่สุดควรจะเป็นกาบิล กาบิลได้กล่าวว่า ไม่ไม่ข้าน้อยไม่ใช่ท่านริโม กาบิลยังกล่าวไม่จบเลย จากีก็เลยกล่าวต่อ โอ้ ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ท่านไม่จำเป็นจะต้องกล่าวทักทายกระทั่งหัวหน้าทหารชั้นล่างอย่างข้าหรอกครับ เพราะในบรรดาลูกน้องของท่านจอมันมิลิม ไม่มีใครที่ไม่รู้จักชื่อของท่าน แม้แต่คนเดียวเลยนะครับ แม้กาบิลจะพยายามปฏิเสธอย่างลนลาน ก็โดนขัดขวางโดยการขาดความยั้งคิดของพวกเขาที่เข้าใจผิด ต่อให้รู้จักชื่อ แต่ถ้าไม่รู้จักหน้าตาก็ไร้ความหมายสินะ ถึงมนุษย์มารที่รู้จักหน้าค่าตาของริมุรุจะมีจำนวนมาก แต่พวกปลายแถว หัวหน้าทหารชั้นล่างที่ว่านั่นดูเหมือนว่าจะเป็นข้อยกเว้น อย่างไรก็ตาม เหตุผลที่จากีเข้าใจผิดว่ากาบิลเป็นริมุรุนั้น ที่ริมุรุนึกออกก็คงจะเป็นออร่าจิตคุกคาม เพราะริมุรุระงับออร่าเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มองจากภายนอกจึงดูเหมือนเป็นมนุษย์ธรรมดานั่นเอง คาเรลาและเอสพีก็เช่นกัน อย่าว่าแต่ปีศาจเลย แม้แต่มนุษย์มารก็ยังดูไม่เหมือนเลยด้วยซ้ำ ก็นะ เนื่องจากที่เทมเพสมีแขกที่เป็นมนุษย์อยู่จำนวนมาก จึงติดนิสัยไม่แผ่ออร่าออกมาเป็นปกติ ถ้าว่าขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็ไม่ดี นานๆทีริมุรุก็จะได้รับการปฏิบัติแบบนี้ และในทางกลับกันยังรู้สึกสนุกขึ้นมาก็ตาม แต่ความอดทนของคาเรลาและเอสพีมีเพียงแค่น้อยนิด เอสพีจึงได้กล่าวว่า เดี๋ยวสิ คนคนนั้นคือกาบิล เอส พี เองก็ยังกล่าวไม่จบเลย ตัวของจากีก็เลยกล่าวว่าอะไรกันเนี่ยพวกเธอ เป็นนางกำนัลไม่ใช่เหรอ ถึงจะดูเหมือนว่าใส่เครื่องแบบทหาร แต่การพูดแทรกในตอนที่ผู้ใหญ่คุยกันน่ะ คิดว่ายังรับการศึกษามาไม่เพียงพอนะครับ ตอนนี้เขายังขัดคำพูดของ เอส พี ไปซะด้วยเส บอกตามตรง ริมุรุคิดว่าคนที่ได้รับการศึกษามาไม่เพียงพอ คือคนนี้ต่างหากล่ะ จากนั้นคาเรล่าก็เลยหัวเราะ ฮ่าฮ่า เป็นพวกที่ดูน่าสนใจไม่เบาเลยไม่ใช่เหรอ คาเรล่าได้พูดเช่นนั้นแล้วยิ้มออกมา ตรงข้ามกับคำพูดนั้น เธอกลับมีเส้นเลือดปูดอยู่บนหน้าผากของเธอ ในทางกลับกัน เธอเป็นฝ่ายพยายามอดทนแทนสีหนา แบบนี้เนื่องจากเป็นสภาพ สามวินาทีก่อนการระเบิด จึงไม่ใช่เวลาที่ริมุรุจะมัวยิ้มอยู่ได้ พอริมุรุคิดเช่นนั้น เอส พี เองก็ได้เคลื่อนไหวก่อนริมุรุ เอส พี กล่าวว่า เดี๋ยวก่อนสิ อยากให้ทำตัวดีๆ แล้วฟังคนอื่นพูดสักหน่อยนะคะ เธอได้พูดจาขวานผ่าซากเช่นนั้น และลงไม้ลงมือกับจากี แม้จะไม่ถึงขั้นต่อย แต่ก็เป็นแอคชั่นที่รุนแรงอยู่พอสมควร ถือว่าเป็นการโจมตีหนึ่งครั้ง ที่มนุษย์มารผู้อ่อนแอไม่สามารถตอบโต้ได้ เป็นการโจมตีแบบตบเข้าไปที่แก้มดังปัวหนึ่งทีแล้วก็ทำให้หมดสติไป เดิมทีริมุรุควรจะโกรธ เอส พี แต่ในครั้งนี้จากีต่างหากล่ะที่ทำผิด เพราะเขาเข้าใจผิดคิดเองเออเองว่ากาบิลเป็นริมุรุและไม่ฟังเรื่องที่ทางนี้พยายามจะพูดเลย ถึงแม้ว่าการใช้ความรุนแรงจะเป็นเรื่องไม่ดี แต่ขืนปล่อยเอาไว้แบบนี้ คาเรลาจะออกมาอาละวาดเอาได้ เพราะนั่นคือการกระทำของ เอส พี ที่อ่านบรรยากาศนั่นออก ริมุรุจึงทำเป็นหลับหูหลับตาด้วย ริมุรุคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ ทำให้จากีเย็นลง แล้วยอมฟังสิ่งที่พวกริมุรุพูด ก็จะทำให้เรื่องมันจบลงเพียงเท่านั้น แต่ในที่นี้กลับเกิดเรื่องที่ผิดคาดขึ้นมา จากีได้ตอบโต้ เอส พี กับนั่นเอง การโจมตีและการป้องกันได้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียว จากีเขาใช้มือขวาคว้าลังหมัดของ เอส พี ที่ยกขึ้นรับดังปัวเอาไว้ แล้วบิดเบาๆ พร้อมกันนั้นเขาได้เปิดฉากโจมตี ด้วยการเตะตัดขาด้วยเท้าขวา เพื่อโจมตีซ้ำใส่ เอส พี ที่สูญเสียการทรงตัว เพื่อที่จะหลบลูกเตะตัดขาที่เหมือนกับ low kick นั้น ไม่สิ อาจจะเป็นเพราะว่า เอส พี อ่านการโจมตีนั้นออก เอส พี จึงได้กระโดดขึ้นไปนั่นเอง จากนั้นเธอก็บิดตัวกลางอากาศทั้งอย่างนั้นเลย แล้วใช้เท้าขวาเตะเข้าไปที่ศีรษะของจากี จากีที่กำลังจะโดนเตะ เขาได้เอนร่างกายส่วนบนของเขาเพื่อหลบลูกเตะ แต่การโจมตีของ เอส พี นั้นไม่ได้จบแต่เพียงแค่นั้น เธอใช้กำปั้นที่ถูกหัวเอาไว้เป็นแกน และเหวี่ยงเท้าขวาที่ใช้เตะกลับไปราวกับเป็นลูกตุ่ม และในคราวนี้เธอก็เตะด้วยเท้าซ้ายอย่างเด็ดเดี่ยว เธอได้เล็งไปที่คอของจากี โดยที่ขาซ้ายกับขาขวาไขว้กันเช่นนี้ เป็นท่าที่เหมือนเคยเห็นมาจากมังงะที่ไหนสักแห่ง ซึ่งดูราวกับว่าเป็นกายกรรม แต่การโดนท่านี้เป็นครั้งแรกก็คงจะรับมือได้ยาก ทว่าจากีกลับปล่อยกำปั้นของ เอส พี แล้วตีลังกากลับหลัง เขาจึงหลบการโจมตีของ เอส พี ต่อเนื่องได้นั่นเอง แล้วกลับกลายเป็นว่าต้องเริ่มการต่อสู้กันใหม่อีกครั้ง แต่ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไป ทั้งสองคนมีหวังเอาจริงขึ้นมาแน่ ในขณะที่ริมุรุกำลังเหงื่อตก จากีก็เลยหัวเราะแล้วพูดว่า โฮโฮโฮ ดูท่าทางจะเป็นคุณหนูที่น่าสนใจไม่เบาเลยนี่นา ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะออมมือให้ข้านา การที่เจ้าใส่เครื่องแบบทหารก็แสดงว่าไม่ใช่คนธรรมดาสินะครับ จากีเริ่มพูดเช่นนั้น พลางได้เอียงคอไปมา และซึ่งเอสพีที่ได้ยินคำกล่าวนั้น เธอก็กล่าวว่า คุณลุงก็ไม่เบาเลยนี่ ชักจะสนุกขึ้นมาหน่อยนึงแล้วล่ะ เอาจริงให้ดูดีไหมนะ เอสพีได้ตอบรับคำพูดนั้น แล้วเริ่มบีบกำปั้นของเธอดังป๊อปอ ด้วยสีหน้าที่ดูเอาเรื่องมากๆ คาเรลาไม่ไว้ติ่ง ไม่จำเป็นจะต้องมองรอยยิ้มที่ดูสนุกสนานนั่นเลย เป็นที่ชัดเจนว่าเธอไม่คิดจะเข้าไปโยดในฐานะเจ้านายเลยด้วยซ้ำ ส่วนกาบิลก็พึ่งพาไม่ได้อย่างยิ่งในเวลาแบบนี้ ดูเหมือนว่าเพราะอัลติมาก็เลยทำให้เขาถูกปลูกฝังปมอยู่ในใจ เกี่ยวกับสามสาวปีศาจละนะ ถึงในครั้งนี้จะเป็น เอส พี แต่กาบิลก็มีท่าทางลังเลว่าควรจะเอ่ยปากหรือไม่ กาบิลได้เหลือบมามองริโมโล ริโมโลก็เลยคิดว่าให้ตายสิ นึกแล้วเชียวว่าคนที่มีสามัญสำนึกดูเหมือนจะมีแค่ฉันคนเดียวสินะ เพราะมันช่วยไม่ได้ก็เลยต้องเข้าไปแทรกแซง ก่อนอื่นริโมรุจะให้เขาไปเรียกตัวผู้รับผิดชอบมา ริโมรุได้พูดว่าครับครับพอแค่นั้นแหละ คุณจากีสินะ นายน่ะพูดไม่รู้เรื่องเลย ช่วยเรียกเจ้านายมาให้ทีสิ ริโมรุได้โผล่ไปอยู่ข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วได้เอ่ยเช่นนั้น โดยได้วางท่าแบบคนใหญ่คนโต ถึงตัวเองจะคิดว่าเท่ แต่เอาเถอะ คงได้ประมาณ แปดสิบ คะแนนได้หรือเปล่านะ ริโมรุได้ยกหางตนเอง พลางรอคำตอบจากจากี จากนั้นจากีได้กล่าวว่า หา อย่ามาขวางการต่อสู้ของลูกผู้ชายนะเฮ้ย เขาพร่ำออกมาแบบนั้นซะงั้น ริโมรุเกือบจะปี๊ดแตกในชั่วพริบตาแล้ว แต่ว่าในวินาทีต่อมา ได้มีคำพูดออกมาว่านี่แกเสียมารยาทกับท่านริมุรุนะ ลูกเตะของคาเลลารวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ทางด้านของกาบิลก็กล่าวว่าแม้แต่ข้าหน่อยก็หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน หอกของกาบิลพุ่งลงไปหาจากีที่ปลิวออกมา เอสพีที่มองดูแบบนั้นก็เลยพูดว่าอะสายไปแล้ว เอสพีผู้เผชิญหน้าอยู่กับชายคนนั้นไม่มีคิวออกโรงเลยถ้าพูดถึงริมุรุแล้วก็ริมุรุพูดออกมาว่าอ้าพวกนายน่ะตรงนี้ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจนะ ริมุรุพยายามทำลายหลักฐานโดยข่มขู่พวกมนุษย์มาร ที่พาจากีที่หมดสติออกไปแบบเบาๆนั่นเอง ถ้าจะพูดจากข้อสรุปดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นจะต้องข่มขู่จากีเลย เพราะที่จริงแล้ว เป็นที่ประจักษ์อย่างง่ายดายว่านั่นเป็นความผิดพลาดของฝั่งมิลิม และหลังจากที่ริมุรุได้มาพบปะกับมิลิม พร้อมกับบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นมิลิมจึงได้หัวเราะว่าฮ่าเป็นไงล่ะเท่านี้ก็ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่ความผิดของข้าใช่ไหมล่ะ เมื่อเห็นว่าเมลิมหัวเราะริมุรุก็เลยพูดว่าก็นะนึกว่าเธอลืมฝากข้อความเอาไว้ซะอีกแต่ไม่นึกเลยนะไม่นึกเลยเล่นเปิดศึกหาผู้ชนะสักคืนเคงเพื่อหาว่าใครจะได้ออกมาต้อนรับพวกเราเนี่ย ถึงจากีจะเป็นผู้ชนะ แต่ชนวนเหตุคือมิดเลนั่นเอง และเฟย์ก็เลยกล่าวว่า ไงเป็นงั้นล่ะเนี่ย เฟย์เองก็ไม่มีอะไรจะพูดคาเลออนก็เลยถามว่าแม่แม่ ไอ้พวกที่อยู่ในถิ่นของข้าส่วนใหญ่ก็เลือดร้อนกัน แต่ถิ่นของมิดเลเองก็ไม่แพ้กันนี่หว่า ตัวของเฟย์ได้กุมศีรษะด้วยมือทั้งสองข้างอย่างเอื่อมละอาส่วนคาเลออนก็กุมท้องหัวเราะ และคาเลออนก็ถามริมุรุว่าแล้วไอ้เจ้าแจกีเนี่ยแข็งแกร่งนักเหรอ เมื่อได้ยินคำถามนั้นริมุรุก็บอกว่าก็นะถือว่าแข็งแกร่งเลยล่ะให้ความรู้สึกว่า ฝีมือทัดเทียมกับฟอร์เบโอเลยละมั้งคาเลออนได้ถามขึ้นมาอย่างกระทันหันด้วยสีหน้าจริงจังริมุรุก็เลยบอกกับคาเลออนด้วยความรู้สึกซื่อตรง ที่จริงแล้วเขาด้อยกว่าเล็กน้อยถ้าเทียบแค่ปริมาณพลังงานแต่ระดับที่ขับเคี้ยวกับ เอส พี ได้ก็ถือว่าเก่งพอสมควร เนื่องจากอาจมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงกายเหมือนกาบิลอยู่ในกรณีนั้นคงได้รับการประเมินสูงขึ้นไปอีก ที่จริงฟอร์เบโอเองก็สามารถกลายร่างสัตว์ได้เช่นกัน ความห่างชั้นกันจึงไม่ได้ลดลงเลยริมุรุคิดว่าถ้าต่อสู้กันอย่างจริงจังฟอร์เบโอจะต้องชนะแน่นอน มิดเลก็เช่นกันในกลุ่มของนักบวชของพลเมืองผู้บูชามังกร มีผู้แข็งแกร่งอยู่จำนวนมาก เพราะไม่ได้พึ่งพาแค่กำลังแต่ยังมีจุดแข็งในด้านของการพลิกแพลงอีกด้วย ทั้งที่เป็นเช่นนั้น แต่กับสมองกล้ามเนื้อ ช่างเป็นความจริงที่น่าผิดหวังเหลือเกิน และมิดเลก็เลยกล่าวว่า น่าอับอายจริงๆครับ เป็นเพราะข้าดูแลไม่ทั่วถึงเองครับ มิดเลได้กล่าวเช่นนั้น แล้วก้มศีรษะลง เอาเถอะริมุรุจินตนาการออกว่า ที่จริง จากีคงจะได้รับอิทธิพลมาจากคนคนนี้ด้วย จึงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าความรับผิดชอบของมิดเลนั้นยิ่งใหญ่นัก ถ้าจากเรื่องของจากีแล้ว เฟย์ได้ถามว่า เอาล่ะ ทางนั้นคือท่านคาเลล่าสินะ และพวกท่านกาบิล จากนี้ไปสักระยะหนึ่ง ได้โปรดให้ความร่วมมือกับประเทศของเราด้วยนะ ในเวลาแบบนี้ต้องเป็นคุณเฟย์ที่ออกโรงจริงๆ ถึงคาเลออนจะเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ แต่กลับมีด้านที่ชอบการต่อสู้อยู่ด้วย ถ้าจะบอกว่าใกล้เคียงกับใครบางคนก็คงจะเป็นมิดเลย์ ซึ่งไม่สามารถละทิ้งทัศนคติที่มีมาตั้งแต่เกิดว่าพวกอ่อนแอคือสิ่งไม่ดีออกไปหมดได้ ในครั้งนี้จะว่าไปผู้ริมุรุก็เป็นฝ่ายแข็งแกร่งกว่า จึงเรียกได้ว่ามีด้านที่ช่วยให้อยู่รอดได้เยอะมาก ถ้าเกิดว่าพวกเขาอ่อนแอ การเจรจาคงไม่ประสบความสำเร็จอย่างราบรื่นถึงขั้นนั้นหรอก ในประเด็นดังกล่าว ถือว่าริมุรุโชคดีมากเลยทีเดียว จากนั้นคาเลออนก็เลยพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคุณคาเลล่าเอ๋ย มาลองทดสอบพลังแบบเบาๆกับข้าหน่อยไหม ดูนั่นสิ คาเลออนกำลังพูดอะไรออกมาด้วยล่ะ และคาเลล่าที่ถูกชวนก็เลยพูดว่า โห กระตือรือร้นดีนี่ จงบอกมาสาว่าจะให้ออมมือถึงขั้นไหน เมื่อเห็นว่าคาเลล่าตอบแบบนั้น ริมุรุก็เลยคิดตาม คาเลล่าเองก็อยากขอตามง่ายๆสิ ริมุรุอยากจะบอกเธอแบบนั้น และริมุรุเองก็เลยเอ่ยปากเพื่อที่จะห้าม เฮ้ยเฮ้ย ริมุรุยังพูดไม่จบเลย คาเลล่าได้ขัดว่า ไม่เป็นไรหรอกน่านายท่าน ท่านคาริออนเอง ก็วิวัฒนาการสำเร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นคงเป็นเรื่องธรรมดา ที่อยากจะรู้ว่าตนเองแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนน่ะ หลังจากได้ยินคำพูดของคาเลล่า ริมุรุก็บอกว่า คือว่านะเรื่องนั้นก็ใช่อยู่หรอก แต่ที่นี่ไม่ใช่เขาวงกตนะ ถ้าต่างฝ่ายต่างทำเกินไป ก็อาจจะตายได้เลย การกระทำที่อันตรายแบบนั้น ต้องใช้ความระมัดระวัง กาบิลและเฟย์ได้พยักหน้าให้กับคำพูดของริมุรุ แต่หน้าตาของคนอื่นๆ กลับมีสีหน้าไม่พอใจ โดยเฉพาะมิลิม มิลิมได้กล่าวว่า เฮ้อ น่าเบื่อชะมัดเลย เธอพูดจางอแงจนโดนเฟโกรธว่าอย่าพูดแบบนั้นสิ แต่เอาเถอะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาจริงๆริมุรุจึงไม่มีทางอนุญาตหรอกนะ เพราะในละแวกพื้นที่การก่อสร้างก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้ว และไม่มีความจำเป็นจะต้องออกไปยังสถานที่ห่างไกลจนไม่มีผลกระทบต่อการต่อสู้ด้วย การกระทำแบบนั้นในยุคสมัยนี้ก็เหมือนกับการบอกศัตรูให้เข้ามาหานั่นเอง ทั้งที่เป็นเช่นนั้นแต่นึกไม่ถึงเลยว่าคาเลออนจะไม่ยอมถอยออกมา ก็จริง ข้ารู้อยู่เต็มอกว่ามันอันตรายแต่ว่าคำพูดของข้าเมื่อกี้ออกมาจากใจจริงนะก่อนที่จะเจอของจริงข้าอยากจะรู้ไว้ว่าตนเองแข็งแกร่งถึงขั้นไหนแล้วน่ะเจ้าเองก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะเฟ คาเลออนขอความเห็นพ้องจากแม้กระทั่งเฟ แต่นั่นสินะ พอลองคิดดูแล้วริมุรุก็มีคุณชิเอลอยู่ด้วยนี่เนอะ ถึงในตอนนั้นจะยังเป็นราฟาเอล แต่ถึงอย่างนั้นก็ช่วยตอบข้อสงสัยของริมุรุทั้งหมดเลย ดังนั้น ถึงไม่ได้มีการทดสอบพลัง ก็เข้าใจได้ในระดับหนึ่งว่าตนเองทำอะไรได้บ้าง ในกรณีของพวกคาเลออน ต้องทดสอบพลังและค้นหามันเท่านั้นเอง จึงสมเหตุสมผลว่าวิธีที่รวดเร็วที่สุด คือการจำลองต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่ง จากนั้นเฟย์ก็เลยตอบว่าไม่ปฏิเสธหรอกนะแต่ที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้น และจากนี้ไปก็เป็นปัญหาที่ควรจัดการด้วยตนเองไม่ใช่เหรอ ตัวของเธอนั้นไม่ใช่คนชอบการต่อสู้ก็เลยต้องปฏิเสธไป และคาเลออนก็เลยกล่าวว่าเรื่องนั้นก็ใช่อยู่หรอกแต่ว่าศัตรูมันไม่รอหรอกนะเพราะพวกเรามีหน้าที่ต้องปกป้องพลเมืองที่เชื่อมั่นในตัวของพวกเราด้วยความแข็งแกร่งขึ้นเร็วๆ เพื่อการนั้นข้าคิดว่าการทำเกินเหตุไม่มากก็น้อยก็ควรยอมรับแต่โดยดีนะคิดว่าไงล่ะ พอได้กล่าวแบบนั้นเฟยเองก็พูดว่าเรื่องนั้นน่ะ เฟยกำลังถูกไล่ต้อนอยู่ พอต้องแบกรับหน้าที่ของผู้เป็นราชาเธอจึงได้มีท่าทีโต้กลับไม่ได้ ถ้าเพียงแค่อยากจะโอ้อวดพลังก็อยากจะปฏิเสธอยู่หรอก แต่ถ้ามีเหตุผลที่เหมาะสมก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่ควรพิจารณา จากนั้นมิลิมก็เลยกล่าวว่าริมุรุเอ๋ยข้าเองก็เห็นด้วยกับความคิดของคาเลออน ตอนนี้ข้าก็กำลังฝึกซ้อมให้อยู่ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีขีดจำกัดอยู่นะ เมื่อมิลิมได้กล่าวเห็นด้วยคาเลออนก็เลยพูดว่าอย่างที่มิลิมว่านั่นแหละ ถึงจะน่าเจ็บใจก็เถอะแต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็เข้าใจแล้วล่ะ ทั้งที่ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมาแต่มิลิมกลับมองข้าจากที่ไกลๆซะได้แล้วก็นะมิลิมความต่างกับเจ้าก็เหมือนกัน ระหว่างข้ากับพวกเจ้ามีความแตกต่างที่ไม่ว่าจะตะเกียกตะกายยังไงก็เติมเต็มได้ยาก ในจุดนั้น ในขณะที่ฟังการสนทนาอยู่คาเลลาก็เลยกล่าวว่าฮึฮึจะบอกว่าถ้าเป็นข้าก็เอื้อมถึงงั้นเหรอ ถึงจะเป็นการพูดจาดูถูกข้าก็เถอะแต่ตัวเลือกแบบนั้นก็ถือว่าดีกว่าการต่อสู้กับท่านเมลิมนะ ถูกต้องแล้วล่ะนะ ดูเหมือนว่าคาเลลาก็จะเข้าใจสิ่งที่คาเลออนอยากจะสื่อเหมือนกัน และริมุรุก็เลยคิดตามอย่างนี้นี่เองถึงจะรู้สึกว่าตัวของฉันกับคาเลออนในสถานะปัจจุบันไม่ได้แตกต่างกันถึงขั้นนั้นก็เถอะแต่ถ้าคาเลออนรู้สึกถึงความแตกต่างได้ถึงขนาดนั้น คงเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่าดวงตาคู่นั้นสามารถมองทะลุถึงแก่นแท้ได้เพราะกีก็ประเมินคาเลออนเอาไว้สูงเช่นกัน หากใช้พลังที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ เขาน่าจะเป็นกำลังรบที่สำคัญ ในศึกใหญ่ครั้งต่อไปได้ และยังมีคำไหว้วานจากมิลิมอีกด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นการให้ความร่วมมือตรงจุดนี้จึงถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และริมุรุก็เลยกล่าวว่าเข้าใจละถ้างั้น ฉันจะพาคาเลออนกับคุณเฟย์กลับมาเองส่วนคาเลลาก็อยู่ที่นี่ตามกำหนดการ และขอฝากเรื่องการป้องกันด้วยล่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคาเลลาก็พูดว่าเอ๋ข้าอยากจะเป็นคู่ต่อสู้คาเลลายังกล่าวไม่จบเลยริมุรุก็บอกว่า เพราะที่เขาวงกตมีคนที่เหมาะสมอยู่แล้วไงล่ะพอเห็นว่าริมุรุไม่อนุญาตคาเลลาก็เลยพูดว่าเข้าใจแล้วล่ะตามที่นายท่านพูดมาเลย ถึงการที่เธอจะดูห่อเหี่ยวจะทำให้ริมุรุรู้สึกผิดก็เถอะแต่ในที่นี้ริมุรุจะตามใจเธอไม่ได้ คาเลลาก็ทำเกินเหตุไปแล้ว ริมุรุก็ปวดหัวกับคำร้องเรียนของลามริสด้วยถ้ารับฝากให้รับผิดชอบพวกคาเลออน การหาคู่ต่อสู้ที่มีสามัญสำนึกมากกว่านี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ชาญฉลาด คาเลออน ก็ให้เบนิมาโลหรือว่าเซกิออนรับผิดชอบไป สำหรับคุณเฟนั้นประมาณว่าผู้มาละคงจะเหมาะสมละมังส่วนที่เหลือก็ค่อยคิดขั้นตอนโดยละเอียดหลังจากที่กลับไปแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้รับการติดต่อถึงตอนนั้นค่อยส่งตัวกลับไปโดยใช้เคลื่อนย้ายทันทีก็ได้ หลังจากที่ริมุรุได้ตกลงแล้วมิลิมก็เลยกล่าวว่าโทษทีนะที่ทำให้เจ้า ต้องรับคำขอที่เอาแต่ใจของข้า ดูเหมือนว่ามิลิมที่ได้รับการศึกษาจากเฟย์จะเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วริมุรุจึงได้ตอบว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะฉันได้ตัดสินแล้วว่าที่คาเลออนพูดมานั้นถูกต้อง เลยอยากจะให้ความร่วมมือขึ้นมานั่นแหละคุณเฟย์ก็เห็นด้วยหรือเปล่า พอริมุรุถามแบบนั้นเฟย์ก็พูดว่าอืมแน่นอนเพราะเป็นเรื่องที่น่าซาบซึ้ง จึงไม่มีเหตุผลที่จะให้ปฏิเสธหรอกนะ เรื่องราวจึงเป็นอันตกลงได้ด้วยประการฉะนี้ ริมุรุปล่อยให้พวกกาบิลกับคาเลลา ให้อยู่ในอาณาเขตของมิลิมแล้วพาคาเลออนกับเฟย์กลับไปด้วยอย่างไรก็ตามสำหรับลูกน้องของพวกคาเลออน ก็ปล่อยให้เป็นไปตามดุลยพินิจของแต่ละบุคคลริมุรุคิดว่าถ้าไม่ได้อยู่ในระดับที่ลืมตาตื่นคงไม่ทำลายสภาพแวดล้อมถึงขั้นนั้นหรอก เนื่องจากส่งโพชั่นจำนวนมากมาแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาน่าจะทำอะไรสักอย่างเอง พวกเบนิมาโลก็แข็งแกร่งขึ้นเพราะการทำแบบนั้นเหมือนกันริมุรุจึงไม่กังวลเรื่องนั้นเท่าไหร่นัก ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า